โรงเรียนบ้านราหุล ตั้งอยู่เลขที่ สี่สี่เก้า หมู่ สี่ ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านราหุลเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน โดยมีนางนุชประวี ภัครวัฒน์อังกูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านราหุล ผลการประเมินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านราหุล จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม แหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการรายงานผลและสรุปผลการดำเนินกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ดำเนินการค้นหาสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดคุณธรรมสพฐ โดยคุณธรรมอัตลักษณ์ สี่ ประการคือ พอเพียง กตัญญู ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่องมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ศูนย์พัฒนาวิชาการบึงสามพันหนองแจง รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางนุชประวี ภัครวัฒน์อังกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราหุล มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการและการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โลตัส โมเดล มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานพร้อมทั้งมีการประเมินผลและปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนางานคุณธรรมเป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของคู่มือโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียนและชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่อง เชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านราหุลทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านโครงงานคุณธรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้วัดและประเมิน และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านราหุลทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิ เช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียงซื่อสัตย์กตัญญูรับผิดชอบ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีสามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านราหุลมีความมุ่งมั่นมุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียนบุคลากรและชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ